กับเธอก็พอ ฉันก็มีความสุข อยู่กับฝันของฉันเท่านี้ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา และแม้ว่านานเพียงใด และแม้ว่าไกลดังเดิม ยังเฝ้ารอเธออยู่ ต่อให้ไกล แค่ไหน ไม่เคยอยู่ในสายตา ไม่เคยอยู่ในหัวใจ แต่ขอมีเธอไกล อยู่ในฝันของฉันก็พอ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา โอ้โอ้โอ้ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
สแววด้วย
จะสแววเพื่อ
ฮะ
คืออะไร
ลืมหายใจเผื่อนี้ ขออีกรอบขออีกรอบ
พอนะ
เอาร้องอย่างเดียวนะ เอาให้หนูหน่อย
เออนี่เอาห้องนี้พี่พงษ์พี่พงษ์เอาห้องนี้เดี๋ยวเอา
พี่ภูมิดูเรื่องร้องให้น้องหน่อย
เอ่
ร้องอ่ะ
อ
คือถ้าคือถ้าแกไม่ตื่นเต้นน่ะแกก็ร้องโอเคแหละไอ้บ้า
เอ้ย มีบางตัวยังยังเพี้ยนต่ำอยู่อ่ะลองลอง
แอบยิ้มเมื่อเธอดีใจ แอบทุกข์เมื่อเธอเสียใจ หัวเราะแล้วร้องไห้ ไปกับเธอ ทุกครั้ง แม้เธอจะไม่หันมาฉันยังเฝ้ามองทุกวัน ได้เฝ้าดูห่างมันก็ยัง
ทำอะไร
พอใจ ไม่หวังว่าเธอมีใจ ไม่หวัง มีใคร ไม่หวังให้ใคร ไม่ต้องการร้องขอ ได้ยืนอยู่บนพื้นดินคืนเดียว
มันหมอนหรือเปล่าวะ
เธอก็พอ
ดังมากเลย
ฉันก็มีความสุข อยู่กับฝันของฉันเท่านี้
ลองนี้
อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
ดีดีดี นี่เขียนเสร็จยังอะ
และแม้ว่านานเพียงใด และแม้ว่าไกลดังเดิมยังเฝ้ารอเธออยู่ ต่อให้ไกล แค่ไหน ไม่เคยอยู่ในสายตาไม่เคยอยู่ในหัวใจแต่ขอมีเธอไกล อยู่ในฝันของฉันก็พอ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา โอ้โอ้โอ้ อยู่นอกสายตาของเธอตั้งไกลฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้แต่ฉันยังรอสักวันเธอหันมองผ่านทางนี้แค่สักวินาทีเธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สัก
เกือบแล้ว
สักเฮ้ย
ดีลองดิลองดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อน
เธอหันมองผ่านฉัน ดึกแล้วอะ
อยู่นอกสายตาของเธอตั้งไกล
อ่ะ
ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้แต่ฉันยังรอสักวันเธอหันมองผ่านทางนี้แค่สักวินาท
จะ แค่สักอ่ะ
ี มันมันลมไม่ค่อยพอพี่ภูมิ
มันเกือบสะแวว
และแม้ว่านานเพียงใด
และแม้ว่านานเพียงใด และแม้ว่าไกลดังเดิม
แม้สองอ่ะ
คำแม้ที่สอง แม้แม้ว่านานเพียงใดและแม้ว่าไกลดังเดิม
และ
หาไม่เจอเลย
แม้ว่านาน
และแม้
และแม้ว่านานเพียงใด และแม้ว่าไกลดังเดิม
เออ พยายามเวลาถ่ายโน้ตอ่ะให้มันรีบรีบไปถึงหน่อยไม่งั้นมันจะเป็นแล้วแม้มันยังไม่ถึงแต่ก็ไป
มันจะฟังเพี้ยน
เออมันไปตัวอื่นแล้วมันเลย
และแม้
เฮ้ยคีย์ไหนนะพี่แม่
แม้ว่านะ
และแม้ว่านานเพียงใด และแม้ว่าไกล
และแม้ว่าไกลดังเดิมนั่นแหละ
ดังเดิ ม ยังเฝ้ารอเธออยู่
แค่นี้ ไม่มีละนอกนั้นโอเคหมด
ต่อให้ไกล แค่ไหน ไม่เคยอยู่ในสายตาไม่เคยอยู่ในหัวใจ แต่ขอมีเธอใกล้ อยู่ในฝันของฉันก็พอ มันมีไอ้ไอ้หู
ขอขอมีเธอใกล้
ไกล
เออ ฮิตไอ้โน้ตไล่โน้ตให้ถึง